สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีกุมภ์ ในเดือน กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 นะครับเป็นการนำเรื่องราวของดวง มาเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆนะครับพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิต ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่14มีนาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมภ์อยากจะเข้ามาดูร่วมด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับดูกันได้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังคำพยากรณ์หมอฮักใคร่ขอแนะนำเหรียญดวงพิชัยสงครามนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ ทางด้านการส่งเสริมบารมีส่งเสริมโชคลาภและก็เสริมดวงชะตาชีวิตนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้บูชาไปส่งเสริมทางด้านจิตใจนะครับในช่วงนี้ ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับที่ ID ไลน์ฮักดูนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงชาวราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของการงาน หน้าที่การงานการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชินีไม้เท้า การงานของท่านจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ยังมีความมั่นคง จะได้รับโอกาสใหม่ๆการเจรจาธุรกิจการค้าขายการขอความร่วมมือมีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับและนอกจากนี้สำหรับท่านที่เป็น ผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการยังสามารถรักษาระดับของความมั่นคงในหน้าที่ของการงานของท่านในธุรกิจของท่านได้ดีต่อไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น2ไม้เท้า เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็อาจจะย้ายงานรับงานใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานมีการที่จะได้ร่วมมือกับ ผู้ร่วมงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ก็จะมีการเดินทางเกี่ยวกับการงานเข้ามาพอสมควรทีเดียวนะครับบางคนก็อาจจะย้ายที่ทำงานเดินทางต่อไปตรงนั้นตรงนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้ามาตลอด และบางคนก็ยังมีอาชีพเสริมที่ดีด้วยนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงต่อไปนะครับและสองไม้เท้ายังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของรายได้การเงินที่จะตามเข้ามาเป็นค่าตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานเป็นเด็กถือดาบนะครับก็เป็นบทบาทหน้าที่อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับนอกเหนือจากงาน ที่เป็นงานทั่วๆไป นี่ยังหมายถึง หน้าที่ที่เกี่ยวกับการดูแลคนที่ท่านต้องรับผิดชอบด้วยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอาจจะมี การแก้ไขช่วยเหลือหรือว่าแนะนำแนวทางสำหรับลูกน้องพนักงาน ลูกหลานที่ท่านต้องรับผิดชอบด้วยนะครับและอีกประการหนึ่งคือการมุ่งมั่นนะครับ เริ่มต้นเดินหน้าตามเป้าหมายที่วางไว้ก็จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2ถ้วย2ถ้วยเป็นบริบทที่ เกี่ยวกับอารมณ์จิตใจการสื่อสารการพบปะ แต่ว่าเชื่อมโยงกับการเงินได้นะครับการเจรจาการค้าขายเข้าใจซึ่งกันและกันการติดต่องานประสบผลสำเร็จและก็เชื่อมโยงถึงการพัฒนาที่ดีขึ้นในการสื่อสารการมีปฏิสัมพันธ์ต่อไป ไม่ว่าจะในรูปแบบอะไรนะครับรวมถึงเรื่องของความรักก็เชื่อมโยงถึงกันได้นะครับเป็นเรื่องของเงินรายได้ที่เชื่อมโยงไปถึงจุดอื่นๆที่ดีขึ้น ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น5ดาบนี้เป็น เรื่องที่ควรระวังนะครับใน เรื่องของการเงินพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะครับอาจจะเจอปัญหา เกี่ยวกับรายจ่ายเกี่ยวกับความ เสียหาย ที่เกิดขึ้นเพราะคนบางคนเข้ามาทำให้เกิดนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบอะไรการทำสัญญาเกี่ยวกับการเงินการตกลงอะไรก็ตามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับควรจะระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าท่านอาจจะเสียท่าคนอื่นเสียรู้คนอื่นได้นะครับต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น10ถ้วยนะครับจะมีความสมหวัง มีความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานะครับ ก็เรื่องของการเงินก็จะเด่นเข้ามาด้วยรายได้มั่นคงขึ้นนะครับมีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากๆเป็นพิเศษด้วยและหมายถึงงานเลี้ยงที่ตามมางานฉลองในความสำเร็จมีคนเข้ามาร่วมงานกันจำนวนมากๆด้วยนะครับและรวมไปถึงเรื่องของการฉลองเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูเรื่องที่3นะครับคือเรื่องของความรัก แนวทางความรักครอบครัวสำหรับชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1ไม้เท้า การเริ่มต้นที่ดีของความรัก ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักอยากจะมีความรักเหล่านี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีท่านสามารถที่จะได้รับโอกาสนั้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับเรื่องของกิจกรรมงานเลี้ยงที่ มีคนเข้ามาร่วม กันจำนวนมากเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับความรักลูกหลานบริวารร่วมกันทำในสิ่งที่ดีๆนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันมีความสุขมีความสมหวังในบรรยากาศที่ดีเกี่ยวกับความรักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักเป็น4ถ้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจนะครับบางคนก็อาจจะคาดหวัง ถึงสิ่งที่ควรจะได้จากคนรัก แต่ว่าพอถึงเวลานะครับก็อาจจะไม่เหมือนที่คิด อันนี้ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกอารมณ์จิตใจนะครับอ่อนไหวรู้สึกไม่พอใจรู้สึกหงุดหงิดเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะคาดหวังไม่สูงแต่ว่า ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีคุณค่าอยู่เหมือนกันสิ่งที่ได้รับก็จะมีความหมายไม่น้อยเหมือนกันก็ต้องมองให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้รับจะดีกว่านะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องแนวทางเรื่องของการแก้ไขเรื่องวิถีชีวิตที่จะเดินหน้าต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเด็กถือไม้เท้านะครับนั่นก็เป็นบทบาทหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนที่ท่านต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับการงานก็ได้นะครับเป็นความภาคภูมิใจของท่านด้วยไม่ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารที่ดูแลพนักงานลูกน้องเป็นครูบาอาจารย์ที่ดูแลให้คำแนะนำอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาของท่านหรือพ่อแม่ก็จะเป็นเรื่องของลูกหลานที่เราต้องดูแลนะครับก็จะเป็นบทบาทเป็นหน้าที่ที่อาจจะมากเป็นพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 2นะครับในเรื่องของแนวทางนะครับเป็น3ไม้เท้างานก็จะดีนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆสำเร็จลุล่วงการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมการทำสัญญาใหม่ๆการเจรจาตกลงมีเพื่อนร่วมงานใหม่เข้ามาหรือไม่ก็จะมีช่วงเวลาของการอบรมศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเสริมทักษะได้เป็นการเพิ่มศักยภาพกับตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานและการเรียนรู้ต่างๆนะครับส่วนเรื่องการเงินก็จะหมายถึง ค่าตอบแทนที่ดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมีเงินลงทุนใหม่ๆเข้ามาดูแลด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการเงิน และเรื่องของความรักก็เริ่มต้นเข้าใจซึ่งกันและกันได้สำหรับคนที่กำลังรอความรักก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับนี่เป็นทิศทางแนวทางที่ดีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น9ไม้เท้านะครับงานเยอะนะครับในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะครับไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่ก็อาจจะหมายถึงงานเสริมเข้ามาด้วยค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการการบริหารการงาน ก็มีความจำเป็นนะครับอะไรมาก่อนอะไรจำเป็นต้องเร่งด่วนต่างๆเหล่านี้และสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือเรื่องของปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าไม่ระมัดระวังหรือไม่ก็พักผ่อนนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 นะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะครับเป็น ราชานะครับเป็นราชาเหรียญ งานดีนะครับประสบความสำเร็จการเจรจาการงานการค้าขายการติดต่อธุรกิจการบริหารจัดการอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมาก และสิ่งที่ดีตามมาก็คือเรื่องของการเงินนะครับรับเงินจำนวนมากมีรายได้มั่นคงขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามาตลอดนะครับโอกาสที่ท่านจะ สร้างความร่ำรวยก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับความรักนะครับก็ยังมีแนวโน้มที่ดีมีความสมหวังทายาทลูกหลานบริวารร่วมกัน ทำในสิ่งที่ดีๆด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสมบูรณ์มีความมั่นคงทั้งเรื่องของงานเงินและความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับการงานของท่านยังมีโอกาสนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีงานใหม่ๆเข้ามามีตำแหน่งที่ดีขึ้นหรือไม่ก็อาจจะมีการเดินทางเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยและ สร้างสิ่งที่ดีๆขึ้นมาด้วยนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเรื่องของการเงินก็มีค่าตอบแทนมีผลประกอบการมีเงินหมุนเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยตลอดและจะเกิดความ มั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวยได้สบายๆด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องรอบคอบในการที่จะต้อง ดูแลเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับ อาจจะเกิดความเสียหาย หรือไม่ก็เสียเงินแบบที่เราเสียรู้คนอื่น หรือว่ามีคนอื่นมีเจตนาที่ไม่ดีนะครับ ก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับ เรื่องของความรักแม้ว่าท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจบางเรื่องบางอย่าง แต่ว่า ท่านสามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ ปรับความเข้าใจกันได้ สานต่อความรักความเข้าใจให้เดินหน้าต่อไปมั่นคงขึ้น และมีงานเลี้ยง มีงานฉลองที่ดีๆนะครับ รวมทั้งงานแต่งสำหรับคนที่รอคอยโอกาสนะครับ ก็จะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทิศทางอุปสรรคต่างๆนะครับ ระมัดระวังปัญหา สุขภาพนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานไม่พักผ่อนนะครับ ส่วนการงานเริ่มต้นดีมาก สานต่อได้และก็ประสบผลสำเร็จจะเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวย รับเงินจำนวนมาก มีเงินเข้ามาไม่น้อย มีโอกาสเยอะๆนะครับ มีโอกาสมากมายทีเดียวนะครับ ก็มีความสมบูรณ์ มีความมั่นคงดีมากสำหรับ ชาวราศีกุมภ์นะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงชาวราศีกุมภ์ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 มาพอสมควรนะครับ บอกเล่าสู่กันฟังทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับ ก็เป็นการดูดวงแบบกว้างๆนะครับ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะอาจจะผิดพลาดไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้นะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีกุมภ์ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะครับ สวัสดีครับ